สวัสดีเด้อลูกหลานมื้อนี้ ตายายสิมา reaction เพลง วง LASER LAOS เพลง หลงเจ้าแล้ว
ต่อไปรับชมรับฟังได้เลย เพลงม่วนๆจากพี่น้อง ฝั่งลาว ต่อไปรับชมรับฟังได้เลย ช่วยกด
ก่ อนฟังเพลงล่ะกดไลค์กดแชร์
แชร์
ให้ตากับยายแน่กดกระดิ่งพร้อมเด้อลูกหลาน
กดกระดิ่ง ให้ตายายนะเด้อ
จ้าไปเลย
ต่อไปรับชมรับฟังเลย
หลง คือหลงเจ้าแล้ว เฮ็ดจังใดจังสิได้เจ้านั้นมาเป็นสู่เป็นแฟนต้องเฮ็ดจังใดดี โอ้หลง หลงทุกตัวหลงทุกอย่างหลงรอยยิ้มหลงท่ายางหลงคำเว้ายิ้มปากเจ้าซึ่งมีเสน่ห์ดวงตาเจ้าซึ่งเป็นตาแพง
โอ้ กินน้ำอย่างเนาะ <laughs> ได้แซ่บเนาะ <laughs>
today Oh
สี่หนุ่มสี่หนุ่ม
คน มีแต่คนงามๆมีแต่ผู้งามแต่เนาะร้องเพลงม่วน
baby เจ้ายังบ่ทันมีไผแม่นบ่
อืม
อยากทำความรู้จัก
โอ้สี่หนุ่ม ห้า
สี่
อยากจะ
หนุ่ม
หนุ่ม
ไปทักทายอยากเป็นมันส่วนในชีวิต
สี่หนุ่มหนึ่งสาว
แต่คนรอๆสวยๆแต่เนาะพี่น้องฝั่งลาว
ของเจ้า ถ้าให้เป็นเพียงเท่านี้คอยก็เอาถ้าได้เจ้ามาเป็นแฟนก็คงจะดี อยากเป็นคนสำคัญอยากเป็นคนคนนั้นอยากเป็นคนพิเศษที่อยู่ด้วยกันตลอดต่อจากนี้ใครลองเจ้าแล้วกันดีอยากให้เจ้าเปิดใจ และให้โอกาสกัน ก็เพราะ คอยนั้นยังบ่ทันมีไผ ถ้าว่าเจ้าก็ยังบ่มีมันก็คงเป็นโอกาสดีที่เราจะได้ผูกพัน โอ้
ร้องม่วนร้องเพราะเนาะ ร้องดี
ลงทุกตัวลงทุกอย่างลงรอยยิ้มลงท่ายางลงคำเว้ายิ้มปากเจ้าซึ่งมี
ม่วนบ่เฒ่าเจ้าว่าม่วนบ่ว่า
ม่วนม่วนม่วน
เสน่ห์ดวงตาเจ้าซึ่งเป็นตาแพง
ม่วนดี
<laughs>
today
ลูกหลานฟังเล่าก็ร้องเพลงดีเด้
Oh
เออ
บ่ขี้ไล่ดอก
โอ้ย ฟังไทย
ร้องม่วนอยู่
เจ้ายังบ่ทันมีไผ
ฟังไทยแพ้พุ่นตัวซุมื้อนี่
แม่นบ่ อยากทำความรู้จักอยากจะไปทักทายอยากเป็นมันส่วนในชีวิตของเจ้าถ้าให้เป็นเพียงเท่านี้คอยก็เอาถ้าได้เจ้ามาเป็นแฟนก็คงจะดี อยากเป็นคนสำคัญอยากเป็นคนคนนั้นอยากเป็นคนพิเศษที่อยู่ด้วยกันตลอดต่อจากนี้ใครลองเจ้าแล้วกันดีอยากให้เจ้าเปิดใจ
ตีกลอง <laughs> ตีกลอง
และให้โอกาสกัน
ร้องดีร้องเพราะเนาะ เหมือนวงเพิ่นดังเนาะ ร้องเพลงดี
อยากทำความรู้จักอยากจะไปทักทายอยากเป็นบางส่วนในชีวิตของเจ้าถ้าให้เป็นเพียงเท่านี้คอยก็เอาถ้าได้เจ้ามาเป็นแฟนก็คงจะดี
โอ้ยกโป้ให้เลยเฒ่าเอ้ย
อยากเป็นคนสำคัญอยากเป็นคนคนนั้นอยากเป็นคนพิเศษที่อยู่ด้วยกันตลอดแต่ต่อจากนี้เคยหลงเจ้าแล้วคนดีอยากให้เจ้าเปิดใจ
ร้องเพลงดีเพลงม่วน คน
และให้โอกาสกัน
โอ้ วงใหญ่เด้เนาะ
เคยหลงเจ้าแล้วคนดีอยากให้เจ้าเปิดใจ และให้โอกาสกัน
วงดีวงใหญ่วงม่วนร้องม่วน โอ้
เพลงใดบ้านนี้ ม่วนบ่เฒ่า
ม่วนม่วนโอ้ม่วนม่วนยกโป้เลย
ม่วนเนาะ ม่วนอีหลีเออ
ม่วนแล้วก็
ต่อไปก็
ต่อไปก็ reaction ครั้งต่อไปก็จักสิแม่นเพลงใดบ่
ติดตามกันแล้วกันตายายช่อง
กด ติดตามกดไลค์กดแชร์ให้แหน่เด้อให้ป้าให้
กดไลค์กดแชร์ให้ยาย
ยายแหน่เด้อให้ยายให้ตาให้ยายแหน่เด้อ
ม่วนคักบ่จะว่า
สำหรับมื้อนี้ม่วนสำหรับมื้อนี้ขอสวัสดี
ม่วนม่วน
บ๊ายบาย
สวัสดีจ้า
<laughs>